คลิปนี้นะครับจะพูดถึงคอนเทนต์เลเวล100ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าพอเราเลเวลถึง100แล้วเนี่ยมีอะไรเปิดให้เพื่อนๆทำบ้างนะครับเป็น checklist ให้เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของช่วงเลเวล100ครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมที่มีการเข้ามาตอนเลเวล100นะครับก็คือ quest ใหญ่ 2 เมืองนะครับได้แก่ quest ของเมืองอัลเดบารันนะครับผมที่เป็นไอตัวหัวเหลืองตัวนี้นะครับกับตัว quest ของจูโน่นะครับที่เป็นปีกแสงตัวนี้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่ยาวมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถเดินยาวๆนะครับเพื่อรับ EXP ต่างๆแล้วก็ของรางวัลต่างๆได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราเดิน quest ต่างๆกันเสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูที่ Hotspot ครับตรงนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอีเวนต์ของ Juno Dawn นะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจหลักของจูโน่นะครับรวมถึงภารกิจรองภารกิจของสะสมต่างๆนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการแจกของให้เราเลยนะครับแค่เดิน quest เนี่ยคุณก็ได้ No Land Card ต่างๆมากมายแล้วนะครับผมแล้วก็ภารกิจรองครับคุณจะได้เฟืองทองนะครับนะได้อย่างละ 2 2 2 2 เลยนะครับแล้วก็ยังมีขวด stamina ให้ด้วยนะครับมีพวก playing card pack ให้แบบเยอะมากๆเลยนะครับและยังมีภารกิจของสะสมครับที่จะให้เรานะครับเป็นตัวของ Eden Coin ต่างๆเยอะมากเลยนะครับเอาไป craft แปลนต่างๆได้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จหมดตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับจะได้ตั๋วเป็นตั๋วแลกแฟชั่นอาวุธนะครับเอาไปใส่กันได้เลยนะครับนี่อย่างของผมเล่นพระก็สามารถถือคาถาแบบนี้ได้เลยนะครับหรือจะไปถือค้อนทุบแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่แจกของให้เราเติบโตครับถัดมานะครับเมื่อเพื่อนๆเลเวล100แล้วนะครับเลื่อนลงมาเพื่อนๆจะเห็นนะครับเป็น quest ตัวนี้ครับ เป็น quest Mount Shop Cartier ตัวนี้นะครับอันนี้มันคือ quest ของการปลดล็อกสัตว์ขี่ประจำอาชีพนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับนี่ฮะมันจะเดินมาที่ซ้ายล่างพรนะครับแล้วก็คุยกับร้านพาหนะตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไปทำ quest นะครับผมเป็น quest เขียวนั่นเองนะซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะได้ quest ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะปลดล็อกสัตว์ขี่ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างของผมเนี่ยเป็นอาชีพ Priest นะครับก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของอัลปาก้านั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดิน quest แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละพอเราเดิน quest มาเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีให้เราเนี่ยส่ง item ด้วยนะครับซึ่งแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างของพระเนี่ยก็จะให้ส่ง Witch Stardust นะครับ 1,000 ชิ้นเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวขยะนะครับที่ drop จากตัวแม่มดนั่นเองนะครับผมนี่ฮะเราสามารถที่จะไปซื้อเอาก็ได้นะครับตัวนี้นะถ้าเกิดขี้เกียจไปฟาร์มนะครับผมแต่ถ้าใครสายประหยัดก็สามารถไปฟาร์มได้นะครับผม แล้วก็คุย quest ต่อได้เลยครับผมหลังจากที่ส่ง Witch Stardust เสร็จแล้วมันก็ขอ Crystal Mirror อีก 3 อันนะครับเรียกได้ว่าไถเงินกันหมดตัวเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ก็คุย quest ได้เลยครับมีอัลปาก้าดำออกมาฮะ เอามาลุมล้อมเราแล้วนะฮะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีส่งอะไรแล้วนะครับแค่นี้เนี่ย quest ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมนี่ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ใครที่แบบชอบเนื้อเรื่องก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องไปได้เลยนะครับผมนี่ครับเห็นไหมฮะพอหลังจากที่ quest เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เรากลับไปหาคาเทียที่พอนเทล่านั่นเองครับเอาละครับตอนนี้ผมเดินทางกลับมาหา NPC ตัวเดิมแล้วนะครับผมนี่ผ่านการพิสูจน์แล้วนะครับแค่นี้ฮะนี่มันก็จะปลดล็อกตัวของสัตว์ขี่อัลปาก้าให้เราซื้อได้เลยนะครับใครที่ไม่มีสัตว์ขี่นะครับก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งอัลปาก้าเนี่ยมันก็จะมีทั้ง2ราคาเลยนะครับมีตั้งแต่ 1.68M นะครับผมแล้วก็มีแบบ 20M ด้วยอยู่ที่ความชอบของเราครับแบบ 20M เนี่ยก็จะมีความน่ารักมีผ้ามาโพกหัวอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าเท่านั้นไม่พอนะครับพวกอัลปาก้าเหล่านี้นะครับก็ยังมีรางวัลปลดล็อกด้วยนะเนี่ย MATK 2 เลือด 20 นะครับถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยจะมีการปลด MATK 4 เลือด 40แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปซื้อสัตว์ขี่ของอาชีพอื่นก็สามารถสวิตช์ไปแล้วก็มาทำ quest แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเล่นพระแต่ผมอยากขี่จิ้งจอกดำตัวนี้นะฮะผมก็ต้องสวิตช์ไป Wizard เพื่อเก็บ job เป็น Warlock แล้วก็มาทำ quest ของตัวนี้นั่นเองนะครับก็อันนี้เนี่ยถ้าใครที่เล่นทุกอาชีพก็สามารถมาเก็บ stat ตรงนี้ได้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อแบบถูกกันหน่อยนะครับผมนี่ฮะสีชมพูแบ๊วๆไปเลยแล้วกันนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับให้เรามาดูที่สมุดนะฮะแล้วเราก็ทำการกดบวกตรงนี้ได้เลยครับปุ๊บนี่ก็จะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะซื้อแค่สีเดียวก็พอนะครับผมจากที่ปกติผมขี่มอไซค์ใช่ไหมผมก็สามารถที่จะเอาตัวสัตว์ขี่เนี่ยมาใส่เป็น skin แบบนี้ได้นี่เป็นไงน่ารักจัดๆนี่ฮะนี่ก็จะเป็นวิธีการปลดล็อกสัตว์ขี่ประจำอาชีพตอนเวล100ครับข้อต่อมาเลยนะครับพอถึงเลเวล100แล้วนะครับนี่ครับตรงคำถามเนี่ยฮะจะปลดล็อกของเลเวล100ครับซึ่งเลเวล100เนี่ยก็จะมีการแจกของที่เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหินตีบวกหินอัพของต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ์ดนะฮะตัว Playing Card Pack Eden Coin นะครับรวมถึงตัว Job Potion Dance นะครับผมนะที่จะมีการแจกให้ตามขีดด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ขวด job ตัวนี้หลายๆคนยังสงสัยอยู่ว่าทำไมได้มาแล้วกดใช้ไม่ได้นะครับขวด job ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้กดใช้ก่อนที่เป็นคลาส3เท่านั้นนะครับใครที่เปลี่ยนคลาส3แล้วอาจจะต้องเอาขวด job ตัวนี้ไปใช้กับอาชีพอื่นที่เราสวิชไปนั่นเองครับแต่ว่าคำถามเนี่ยไม่ได้หมดเพียงแค่เลเวล100ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันยังปลดล็อกให้อีก4อันครับตรงนี้ฮะเป้าหมายขั้นต่อไป1 2 3 4ตรงนี้นะฮะคือปลดล็อกให้หมดเลยก็คือเรียกได้ว่าเลเวล100ทีเดียวเนี่ยรับของกันจุกๆครับตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีภารกิจให้เราทำอีกเพียบเลยครับเรื่องต่อมานะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่โคตรจะเปลืองเงินนะครับสำหรับคนที่เป็นสายเติมนะครับก็คือพอเราเลเวล100แล้วนะครับน้องหัวฟ้าคนนี้นะครับจะขายโน land ให้เราแบบโคตรเยอะนะครับผมนะสัปดาห์นึงเนี่ยคุณจะสามารถซื้อได้999นะครับนะ999ก็คือถ้าเติมจริงๆมันประมาณ 30,000 กว่าบาทเลยนะครับแล้วตรงเนี้ยพอมันปลดล็อกให้ซื้อได้เยอะมากเนี่ยกลายเป็นว่าคุณจ่ายเงิน 30M คุณจะสามารถไปลุ้นการ์ดบอสได้เลย1ใบนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยผมกดซื้อปั๊บนะฮะจริงๆผมก็ทำให้ดูใน live stream แล้วล่ะใครที่เคยดู live stream ผมก็จะเห็นว่าผมเปิดไปเยอะมากแล้วมันก็เกลือมากนะครับนี่ทุกคนก็จะสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งมันจะปลดล็อกให้ซื้อได้เยอะขนาดนี้ตอนเลเวล100นั่นเองครับมาลุ้นกันขอ MVP สักใบจัดมาครับเพื่อนๆปึ๊บออกมาปึ๊บ โอ้โหได้ mini boss นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกสมุดอะไรกันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าเป็นข้อได้เปรียบของสายเติมเลยนะครับผมนะตอนเลเวล100เนี่ยคุณจะสามารถมาสุ่มการ์ดได้โคตรเยอะเลยนะครับเรื่องถัดมาที่ปลดมาตอนเลเวล100อีกนะฮะก็คือเรื่องของการส่งสัตว์นั่นเองครับการส่งสัตว์เนี่ยจะสามารถส่งของเลเวล100ได้แล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ส่งไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่เสีย stamina นะครับในส่วนของแถบที่เป็นสีม่วงอ่อนแบบนี้นะครับถ้าไปส่งแถบสีขาวเนี่ยจะเสีย stamina นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับก็สามารถมาส่งได้เลยนะครับคุณจะได้เป็นพวกขยะต่างๆนะครับรวมถึง Eden Coin ตั้ง700นะครับก็กดส่งแบบนี้ไปได้เลยครับและถัดมานะครับพอเลเวล100แล้วนะครับมันจะมี quest board ใหม่ให้เราทำอีก2เมืองด้วยกันนะครับนั่นก็คือไลท์เฮาเซนนะครับผมแล้วก็ลั่วหยางนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่ครับตอนนี้ผมมาถึงเมืองไลท์เฮาเซนแล้วนะครับผมนี่นะมันจะมี quest board ตัวนี้ครับมันจะชื่อว่า Singra Master Box นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาทำได้ทุกวันนะครับเป็น quest Daily ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราจะได้อะไรครับเราจะได้ในส่วนของ Base Level แล้วก็ Job ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงของต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับที่จะได้นะฮะแล้วก็จะสามารถทำได้วันละ2 quest แบบนี้เลยนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับที่เขียนว่า1/4นะครับถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเรามาเจอ quest ของคนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเราทำไปครบ4 quest เนี่ยเราจะได้ตัวของหมวกแบบนี้ด้วยนี่น่ารักมากนะครับผมหรือว่าถ้าฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมี quest ยาวเลยนะครับ1/10นะครับก็จะต้องใช้เวลาทำ10 วันนะครับคุณเปิดไปเรื่อยๆคุณก็จะได้หมวกตัวนี้ มาใส่นั่นเองนะครับผมนี่กัน damage ระยะใกล้ด้วยนะครับต้อง 5%นะครับก็อย่าลืมมาทำตรงนี้แล้วก็รับภารกิจทำทุกวันนะครับพอรับภารกิจแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับให้เราทำตรงนี้เลยนะครับเป็น quest สีเขียวนะเนี่ยเราก็ไปไล่ทำให้หมดได้เลยครับและไม่ได้มีแค่เมืองไลท์เฮาเซนนะครับแต่ว่ายังมีในเมืองลั่วหยางด้วยเหมือนกันนะครับนี่ฮะหน้าตาเหมือนกันเลยซิงกรา Master Box นะครับก็สามารถมารับภารกิจตรงนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ย1/5 1/7คุณทำไปเรื่อยๆคุณจะได้ตัวของแฟชั่นด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ได้แฟชั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปลดล็อกเลเวล100ก่อนแล้วเนี่ยอย่าลืมมาทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับก็ตีไปว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะต้องทำของไลท์เฮาเซน2 quest ลั่วหยางอีก2 quest นั่นเองครับและพอเพื่อนๆเลเวล100เกมใจดีแจกชุดให้ด้วยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ hotspot นะครับผมแล้วก็ผู้เริ่มต้นออกเดินทางอัพเลเวลแจกของนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีของเลเวล100ด้วยนะครับแต่ผมรับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับชุดที่ผมได้มาตอนเลเวล100เนี่ยก็จะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเอาไปใส่สวยๆได้แถมยังฝากสมุดได้ stat ด้วยครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ต้องบอกว่าปลด unlimit แล้วนะครับผมก็คือเรื่องของการกดขวดนั่นเองครับพอเราเลเวล100 แล้วนะครับเจ้าขวดตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Time Adventure Potion เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้แบบ unlimit เลยนะครับคุณมี 30 ขวด คุณก็ใช้ 30 ขวด คุณมี 50 ขวด คุณก็สามารถใช้ 50 ขวดก็ได้ หรือคุณจะใช้วันละ 10 ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเลเวล100แล้วไม่จำกัดการใช้แล้วนะครับก็สามารถที่จะ manage แล้วก็ใช้ได้เต็มที่เลยครับและอีกหนึ่งเรื่องที่มีการปลดล็อกออกมานะครับก็คือร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ใหม่นั่นเองครับที่เมืองลั่วหยางนะครับก็จะมีร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ใหม่เนี่ยให้เราเนี่ยมาทำการบริจาคได้นะครับผมนะซึ่งของเรานี้ก็จะได้จาก quest รายวันของแต่ละเมืองนั่นเองนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับผมว่ามีเฟอร์ใหม่เนี่ยปลดล็อกออกมาโคตรเยอะเลยนะครับและไม่ได้มีแค่เมืองลั่วหยางนะครับในส่วนของเมืองไลท์เฮาเซนนะครับก็มีการปลดล็อกมาเหมือนกันครับนี่ฮะแค่เรามาทำค่าความสนิทนะครับเราก็จะสามารถปลดล็อกเฟอร์ใหม่ได้อีกเพียบเลยครับแต่ในเมืองไลท์เฮาเซนเนี่ยมันจะมีที่ขายเฟอร์ถึง 2 จุดเลยนะครับจะมีคนนี้ด้วยนะครับอยู่ด้านขวาของเมืองนะคนนี้เนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ได้อีกมากมายเลยล่ะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับที่ปลดล็อกมาตอนเลเวล100นะครับก็คือเรื่องของการอวยพรกิลหรือว่าอธิษฐานกิลตรงนี้นะครับผมนะไอที่เป็นการ์ดชิป3สีเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถปลด limit การอัพได้แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกนี้ครับจากตอนแรกที่มันอัพได้เต็ม10นะครับเราก็สามารถที่จะอัพเพิ่มต่อไปได้แล้วนะครับจนถึงเลเวล 20 เลยครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับที่มาตอนเลเวล 100 นั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆลอง checklist กันดูนะครับผมว่าทำครบหรือเปล่านะครับหรือใครที่ยังไม่เลเวล100นะครับก็สามารถมาดูเพื่อเป็นการเตรียมตัวไว้ก่อนได้เลยนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ